Acceptance. Acceptance is the key to inner peace. At times, we must accept things as they are. There's no point trying to change that which is beyond our control. Ace of Wands. การยอมรับนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดตอนนี้ มันจะเป็นกุญแจสู่ความสงบสุข มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณต้องการหรือสิ่งที่คุณกำลังตามหามันอยู่กับคุณตอนนี้ คำตอบอยู่กับคุณตอนนี้ สิ่งที่มันควบคุมไม่ได้จำเป็นที่จะต้องปล่อยมันไปเพื่อตัวเองจะได้มีความชัดเจนในการใช้ชีวิตมากขึ้น ยอมรับความเป็นจริง ยิ่งคุณพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ คุณยิ่งเหนื่อย คุณเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองตอนนี้นะคะ จักรวาลอยากจะให้คุณใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง เริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณอยากทำ หนึ่งไม้เนี่ยพูดถึงการออกเดินทาง พูดถึงการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ พูดถึงการทำตาม passion ของคุณ รู้สึกว่ามีไฟเข้ามาในตัวคุณ แล้วคุณพร้อมที่จะลงมือทำ คุณมีความตื่นเต้นที่จะทำสิ่งนี้ที่จะเริ่มต้นใหม่ จักรวาลอยากจะให้คุณกลับมาโฟกัสในเรื่องของตัวเอง ในเรื่องของสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้และทำได้ตอนนี้